สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องบัวหลวงพันไม้ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะแอนก็จะพามาอัปเดตไม้นะคะ วันนี้นะคะจะอัปเดตเป็นสวนของน้านะคะ เป็นสวนไดโนเสาร์พันไม้นะคะ หรือว่าแม่น้องมิ้งนั่นเองนะคะไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่โชค9ชั้นนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นให้นะคะ แบบราคาน่ารักน่ารักไปเลยนะคะสำหรับคนที่งบน้อยนะคะ มา ขอเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ นี่ด่างสวยมากนะคะ เป็นดำชมพูนะคะ วันนี้นะคะลดราคานะคะจาก 500 บาทนะคะ เหลือ 350 บาทพอนะคะ กระถางละ 350 คู่ละ 600 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ ซื้อ 1 คู่จะส่งฟรีนะคะ ซื้อ 1 กระถางนะคะ มีค่าส่งนะคะ 50 บาทเนาะ นี่ 350 บาททับ1นะคะ อ่ะ อันนี้กระถางที่1เนาะ อันนี้กระถางที่2นะคะ ต้นเล็กนะคะ แต่ด่างสวยมากนะคะ 350 บาทเท่านั้นเองนะคะ 350 บาททับ2นะคะ ต่อมา ตัวนี้กระถางที่3นะคะ เป็นดำชมพูนะคะ สวยมากนะคะ ลายแบบจึ้งสุดนะคะ 350 บาท ทับ3นะคะ ใครชอบต้นไหนนะคะ แคปรูปนะคะ แล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีไลน์นะคะ ก็จำรหัสต้นไม้ไว้ดีๆนะคะ อันนี้ก็ 350 บาทนะคะ ทับ4นะคะ อันนี้เป็นลายฉลับนะ สวยมาก อยู่ในกระถาง 12 นิ้วนะคะ ตัวนี้ เลิศนะคะ ต่อมาอันนี้ดำชมพู นะคะ สวย อันนี้เป็นฟอร์มคอมแพคนะคะ เป็นไม้ที่แบบไม่โตมากนะคะ 350 บาท ทับ5นะคะ ชอบต้นไหนก็แคปรูปไว้เลยนะคะ ไม้เยอะมากวันนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ราคาถูกนะคะ ราคาน่ารักมากทุกคนค่ะ นี่อันนี้ใบใหม่มาแบบ ด่างแบบจึ้งมากนะคะ 350 บาททับ6นะคะ นะคะ ต่อมา 350 บาททับ7วันนี้ไม้เยอะนะคะแอนอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามให้ดูทุกกระถางนะคะ นอกจากโชค9ชั้นนะคะ ก็จะมีวินสันด่างนะคะ ใครที่ตามหาวินสันด่างราคาไม่สูงนะคะ เดี๋ยวแอนพาไปดูเนาะ อ่ะ ต่อมา 350 บาททับ8อันนี้สวย อันนี้ขอเชียร์ได้ไหม อันนี้จะเป็นแบบออกสีสนิมนะคะ นี่เป็นลายแบบ เป็นสีสนิมลายกระจายนะคะ 350 บาททับ8ค่ะ ต่อมา 350 บาท ทับ9นะคะ ตัวนี้ใบใหม่นะคะ เปิดมาแบบเลิศมากนะคะ ควรตำนะคะ นี่350 บาททับ10นะคะ สวยนะคะ หน้านี้คือไม้สวยนะคะ ยิ่งเปิดใบใหม่มานะคะ ยิ่งด่างสวยเลยนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะจะมี2ต้นในกระถางนะคะ แบบนี้ นี่1นะคะ2นะคะ แล้วก็มีหน่อใหม่มาแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยหน่อที่3นะคะ ตัวนี้คุ้มมากนะคะ แล้วก็ดูใบใหม่ที่เปิดมานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ350 บาท ทับ11นะคะ อันนี้350 บาท ทับ12นะคะ นี่12นะคะ ตัวนี้ใบสวยนะคะ ใบเขาจะเป็นทรงแบบหยิกยักโศกนะคะ ใบแปลกนะคะ เป็นก้านยาวนะคะ ก้านยาวแบบนี้นะคะ อ่ะตัวด่างนะคะ เวลาด่างเขาก็จะเป็นออกสีส้มๆสนิมสนิมแบบนี้นะคะ นี่ สวยนะคะ ตัวนี้อ่ะ350 บาททับ12จ้า ต่อมา อันนี้ไซส์ใหญ่บอกเลยว่าคุ้มมาก ใครได้กระถางนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มสุดนะคะ350 บาท ทับ13ใช่ไหมทับ14อันนี้ทับ14นะคะ350 บาททับ14นะคะ นี่ต้นใหญ่ๆเลยจุกๆนะคะ ต่อมา กระถางสุดท้ายนะคะ ราคา350 บาทนะคะ ทับ16นะคะ ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ แล้วดูใบใหม่เปิดมาก็คือสวยเลยนะคะ นี่ใครชอบต้นนี้นะคะ ก็รีบแคปมาเลยนะคะ สวยเลิศมากปลาต่อเดี๋ยวจะพาไปดูราคา500ที่แบบด่างด่างเด็ดๆเลยนะคะไป นี่เลยค่ะ อ่ะมาต่อกันที่ราคา500 บาทนะคะ ทุกคนขาบอกเลยว่าสวยมากนะคะ นี่ นะคะ อันนี้ขอราคา550นะคะ ทับ1นะคะ ซื้อ2กระถางนะคะ 1,000 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากลายเด็ดมากนะคะ550 บาทนะคะ อ่ะ อันนี้550 บาททับ2นะคะ นี่ดูลายน้องจะเป็นลายแบบฉลับนะคะ เป็นลายแบบเขาเรียกว่าลายพรางนะคะอ้อที่สำคัญตัวนี้ได้2ต้นนะคะ นี่2ต้น คุ้มมากอันนี้นะคะ550 บาททับ2จ้า ต่อมาอันนี้นะคะ จะเป็นด่าง3สีนะคะ ทุกคนนี่ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ อันนี้550 บาททับ3นะคะ ลายเลิศมากตัวนี้ควรจำนะคะ เพราะว่าถ้าต้นใหญ่กว่านี้นะคะ ไม่ได้แน่นอนราคา550นะคะ ต่อมา อ่ะอันนี้สวยอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นด่างสามสีเหมือนกันนะคะ เป็นสีขาวสีเขียวแล้วก็ชมพูนะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ให้ไป550 บาทนะคะ ทับ4นะคะ550ทับ4อ่ะ ต่อมา ตัวนี้ขอคนรับตำหนิได้นะคะเนาะไม่ซีเรียสตำหนิน้องหนอนกินนะคะ แต่ว่าด่างคือสวยมากนะคะ แล้วก็เป็นต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่มากด้วยนะคะ550 บาท ทับ5นะคะ นี่เลิศมากนะคะ ต่อมา อันนี้เป็นด่างสามสีนะคะ เป็นลายฉลับเหมือนกันนะคะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีเขียวมะนาวแล้วก็สีเขียวเข้มนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้550 บาท ทับ6นะคะ เป็นต้นใหญ่แล้วนะเอาไปตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ มีตำหนิน้องหนอนกินใบเหมือนกันนะคะ นิดเดียวนะคะ ขอคนไม่ซีเรียสนะคะ รับได้ก็คือเอาไปเลยราคานี้ราคาแบบน่ารักมากนะคะ550 บาทเท่านั้นเองเนาะ ต่อมาตัวนี้เป็นดำชมพูนะคะ เป็นสามสีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นต้นใหญ่แล้วนะ ต้นใหญ่มากนะ เดี๋ยวแอนให้ดู นะคะ ต้นใหญ่เบอร์เรอร์บาร่าเลยนะคะ ต้นนี้คุ้มนะคะ550 บาทเท่านั้นเอง550 บาททับ6นะคะทับ7 550 บาททับ7นะคะแม่ค้าก็ลืมลำดับบ้างนะคะ ต้องขออภัยเนาะอ่ะต่อมาตัวนี้สวยเด็ดนะคะ แล้วมีอยู่แค่กระถางเดียวนะคะ ใครชอบก็ต้องรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่ามีแค่ต้นเดียวนะ เดี๋ยวบุญให้ดูนะคะ ลายน้องแบบคือเด็ดนะคะ คือแบบจึ้งมากตัวนี้550 บาททับ8นะคะ สวยมากแม่นะคะ อ่ะต่อมาอันนี้จะเป็นใบกลมนะคะ เป็นด่างชมพูนะคะ แทบจะไม่ใช่ชมพูแล้วแหละ แทบจะเป็นแดงนะคะ เป็นใบกลมนะคะ ฟอร์มคอมแพคนะคะ สวยมาก550 บาท ทับ9นะคะ ใช่ไหม <laughs> แม่ค้าลืมไม่เป็นไรนะคะนะทับ9แหละเนาะอ่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ ต่อมาต้นที่10นะคะ ต้นสุดท้ายของราคา550 บาทนะคะ อันนี้เป็นต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ ใบใหม่เปิดมาสวยมากนะคะ เป็นลายฉลับเหมือนกันนะคะ ลายพรางเนาะอันนี้ นี่ เหมาะกับการไปตั้งแม่พันธุ์นะตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าไปตั้งแม่พันธุ์เขามีเมล็ดนะคะ เอาสีดำเข้านะคะ จะสวยมากนะคะ อันนี้ก็550 บาท ทางที่10นะคะ กระถางสุดท้ายนะคะ อ่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งราคานะคะ อันนี้คือสวยแบบสวยเด็ดสวยขั้นเทพเลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวนี้เลย นี่ อันนี้นะคะจะเป็น2ต้นในกระถางนะคะ ประมาณนี้อ่ะให้ดูนะคะ นี่เป็นดำชมพูนะคะ ลายสวยมากจึ้งมากนะคะ อันนี้ขอราคาแบบน่ารักเลยนะคะ เอาไป 3,500 บาทนะคะ อ่ะตัวนี้บอกเลยนะคะว่าเอาไปต่อได้นะ ไปต่อถึงราคา 6,000 ได้เลยนะ เพราะว่าน้องด่างสวยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็น2ต้นในกระถางด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวหมุนให้ดู สวยจริงไม่จกตา นะคะ อ่ะต่อมาตัวนี้ราคาเบาๆนะคะ เบาลงมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็ให้ไปนะคะ กระถางละ990 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะ อันนี้ไปตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ990 บาทนะคะ ทับ1นะคะ อันนี้ซื้อคู่นะคะ ราคา990 บาทซื้อคู่นะคะ ให้ไปราคา 1,800 บาทนะคะ ลดไปเท่าไหร่เดี๋ยวลูกค้าไปบวกลบคูณหารเอานะคะ ต่อมาอันนี้กระถางที่2นะคะ990 บาท ทับ2ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ คุ้มมากนะคะ จริงๆตัวนี้เขาจะออกเป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีชมพูนะประกายชมพูเลิศมากนะคะ เชียร์นะ กระถางนี้เชียร์เลยนะคะ สวยจริงแล้วก็เป็นใบกลมด้วยนะคะ ต่อมา ตัวนี้เป็นด่างสีสีได้ไหม มีชมพูนะคะ มีเขียวเข้มนะคะ มีสีดำนะคะ แล้วก็มีสีขาวนะคะ เลิศตัวนี้เลิศบอกเลย990 บาททับ3นะคะ ต้นใหญ่ๆนะคะ ต่อมา อันนี้เป็นใบกลมนะคะ ฟอร์มคอมแพคนะคะ เป็นด่างสามสีเหมือนกันนะ ให้ดูสวยมาก นะคะ990 บาททับ4นะคะ สวยมากๆ ต่อมาอันนี้ ตัวนี้มีแบบ มีลูกเยอะมากนะคะ1ต้น2ต้น3ต้นนะคะ3ต้นตรงนี้นะคะ แล้วก็4 5เยอะมากนะคะ ซื้อ1ได้ถึง5ต้นเลยนะคะ ใครที่แบบได้ไปก็ไปแบ่งน้องออกก็ได้นะคะ หรือว่าจะปลูกเป็นฟอร์มกอก็ได้เหมือนกันเนาะสวยเหมือนกันนะคะ เป็นดำชมพูนะคะอันนี้ก็990 บาท ทับ5นะคะ เลิศ ต่อมา อันนี้ ตัวนี้สวย สวยอีกแล้วจริงๆอ่ะส่วนของน้านะคะ ไม้สวยทุกกระถางเลยนะคะ ได้ไปต้นไหนลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ อันนี้ จะบอกว่าเขามีแบบหลายสีมากนะคะ มีสีขาว สีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็สีเขียวเข้ม แล้วก็ สีเหลือบๆแบบชมพูนะคะ ประกายชมพูสวยมากตัวนี้ ขอเชียร์อีกหนึ่งกระถางนะคะ 990 บาททับ 6นะคะ คุ้มนะ ซื้อคู่ไปเลยนะคะ ซื้อคู่ 1,800 บาทนะคะ ลดไปเยอะเหมือนกันนะ ที่สำคัญได้ส่งฟรีด้วยนะคะ ส่งทั้งกระถางเลยนะคะ ต่อมา อ่ะ 990 บาท ทับ 7นะคะ นี่ตัวนี้เป็นดำชมพูนะคะ เป็นใบกลมนะคะ ฟอร์มคอมแพคนะคะ มีตำหนิหนึ่งใบตรงนี้นะคะ ขอคนรับได้เนาะ นะคะ น้องโดนแดดนะคะ ก็อาจจะใบไหม้นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ใบใหม่มาแล้วนะคะ ที่สำคัญใบใหม่สวยมากนะคะ 990 บาทนะคะ ทับ 7นะคะ อ่ะ ต่อมาราคา 990 บาทกระถางสุดท้ายนะคะ สวยมากบอกเลยใครได้ไปคุ้มนะคะ ตัวนี้อ่ะขอคนรับตำหนิน้องได้นะคะ ใบเดียวแค่นี้เองนะคะ ที่สำคัญนะคะ สวยทุกใบเลยนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ เป็นลูกทับทิมสยามนะคะ ก้านแดงใบยาวนะคะ นี่ให้ดู สวยจริงนะคะ 990 บาททับ 8นะคะ นี่ราคา 990 บาทนะคะ ก็จะมีอยู่แค่ 8 กระถางเท่านั้นเองนะคะ รีบตำเลยค่ะ ของมีน้อยมาก นะคะ ต่อมาอันนี้ อ่ะ อันนี้ขอราคานะคะ 1,500 บาท ตัวนี้ฟอร์มสวยไม่มีตำหนิเลยนะคะ สวยใสไร้ตำหนินะคะ 1,500 บาท นี่ อันนี้เป็นราคารวมส่งนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ 1,500 บาทจะส่งฟรีไปเลยนะคะ สวยมาก ฟอร์มดี สีสวยนะคะ ชอบซื้อต้นนี้ไปเลยค่ะ คุ้มมากนะคะ เนี่ย จตุจักรยังขายกันอยู่ที่ 3,500 เลยนะคะ วันนี้มาปล่อยให้แค่ 1,500 บาทเองเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาซื้อเลยนะคะ ซื้อเถอะนะคะ ต่อมา ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็สวยอีกแล้วนะคะ สวยมากๆนะคะอันนี้ขอ 1,500 บาทเหมือนกันนะคะ 1,500 บาททับ 2นะคะ นี่ อันนี้นะคะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอให้ดูความสวยของน้องเองนะคะ ก็คือออกเป็นสีชมพูเลยนะคะดำชมพูนะ อ่ะแล้วดูใบใหม่ล่าสุดก็คือด่างขนาดนี้นะคะ ใบต่อไปนี่บอกเลยว่าจึ้งแน่นอนนะคะ มีตำหนินะคะ เดี๋ยวแจ้งตำหนิไปเลยนะคะ มีตำหนิแค่นี้นะคะ ขอคนรับได้ไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวใบใหม่น้องแตกขึ้นมานะเดี๋ยวก็สวยเหมือนเดิมลูกค้าค่ะอ่ะ1,500 บาทนะคะ กระถางที่2นะคะ ไปเดี๋ยวต่อไปขอพาไปดู ไม้โชคเก้าชั้นดำนะคะ ราคาเบาๆนะคะ อ่ะนี่นะคะ โชคเก้าชั้นดำ กอแน่นๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าขา มีกี่หน่อไม่รู้เอาไปนับเองนะคะ แล้วก็ไปลุ้นเองนะคะ อันนี้แอนเชียร์นะคะ เชียร์สุดใจเลยนะคะ เพราะว่าน้องสวยแล้วก็กอแน่นมากนะคะ ราคาสุดจึ้งนะคะ อันนี้นะคะขอราคา550 บาทพอ550 บาททับ1นะคะ โชคเก้าชั้นดำนะคะ ต่อมา ตัวนี้เป็นดำติดด่างนะคะ แล้วก็ติดด่างชมพูเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้อ่ะ ให้ดู นะคะ นี่ ความด่างของน้องก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ขอราคา550 บาทพอจ้า550 บาททับ2นะคะ อยู่ในกระถาง12 นิ้วนะคะ ตัวนี้ ต้นใหญ่เบอเรอร์บาร่านะคะ ต่อมา อันนี้นะคะจะเป็นสีสนิมนะคะ ติดด่างนะคะ ก็เอาไป550 บาทเหมือนกันนะคะ ทับ3อ่ะจะบอกให้นะคะว่าตัวที่เอามาขาย550นะคะลดราคานะคะจาก850นะ วันนี้ให้ไปพิเศษเลย550นะคะ คุ้มมากลูกค้าค่ะ แล้วต้นใหญ่มากนะ นี่ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ต่อมา สีดำนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำไม่ติดด่างนะคะ แต่ว่าเป็นต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ อันนี้ให้ไป350 บาทพอจ้า350 บาททับ1นะคะ อันนี้2กระถางจะส่งให้ฟรีนะคะ1กระถางมีค่าส่ง50 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ คุ้มมาก ต่อมา350 บาททับ5นะคะ อันนี้จะออกไปแบบโทนสีสนิมนะคะ ก็คือไม่ดำจัดนะคะ แล้วก็ไม่เขียวนะ ออกเป็นสีสนิมก้านแดงนะคะ550 บาท เอ้ย350 บาทนะคะ ขออภัย350 บาททับ5จ้านะคะ ต่อมาตัวนี้ ติดด่างชมพูนะคะ นี่ สวยมากนะคะ อันนี้ขอราคา450 บาทแล้วกันนะคะ ทับ6 450 บาททับ6นะคะ สวยมาก นะคะ ต่อมา350 บาททับ7นะคะ เป็นดำไซส์แม่พันธุ์นะคะ นี่เลยนะคะ เลิศมากนะคะ ต่อมาตัวนี้ ติดด่างแบบ ละเลื่อละเลื่อนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะให้ไป350ทับเท่าไหร่แล้ว ทับ8นะคะ แม่ค้าก็ลืมลำดับบ้างนะคะ ต้องขออภัยนะ350 บาททับ9นะคะ ไซส์ใหญ่ๆไซส์บิ๊กเบิ้มแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากลูกค้าขาใครไม่ซื้อนะคะ EP นี้ถือว่าพลาดนะ ราคาเบาขนาดนี้นะคะ350 บาทเท่านั้นเองนะ อาหลงอาหลง เอาไปก่อนเร็วอาหลง อ่ะ350 บาท ทับ10นะคะ อันนี้ทับ10อันนี้จะออกเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ เป็นด่างสีมิ้นท์นะคะ สวยมากนะคะ350 บาททับ10เท่านั้นเองนะคะ ต่อมา350 บาททับ11อันนี้จะเป็น3ต้นในกระถางนะคะ เป็นใบกลมนะคะ น้องติดด่างนะคะ ลูกค้าคะแต่ว่าอาจจะติดด่างไม่เยอะนะกระปิดกระปอยนะคะ แต่ว่าต้นใหม่นะคะ ต้นใหม่ของเขาก็คือติดด่างเยอะมากนะคะ ลูกค้าค่ะต้นนี้ต้องแย่งกันแน่นอนนะคะ350 บาททับ11ค่ะ ต่อมา อันนี้นะคะขอราคา550 บาท ทับ12นะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นด่างนะ ลูกค้าขาเป็นด่างสวยมาก นะคะ อันนี้จะรู้สึกว่าเป็นด่างสีพีชนะคะ เป็นสีพีช สวยมากๆเลย ฟอร์มก็สวยมากนะคะ ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ550 บาททับ12จ้า ต่อมา350 บาททับ13นะคะ สวยมากเด้อ นะคะ อันนี้ฟอร์มดีนะคะ ขอเชียร์นะคะ อ๋อน้องมี2ต้นนะ ไม่รู้ว่าเห็นไหม นะคะ2ต้นในกระถางนะคะ คุ้มมากนะคะ350 บาททับ13จ้า ต่อมา ตัวนี้ก็จะเป็น2ต้นในกระถางเหมือนกันนะคะให้ดูยอดนะ อันนี้ยอดใหม่แล้วก็ยอดใหม่นะคะ350 บาททับ14ค่ะ นะคะ ต่อมา อ๋อขอตัวนี้เลยละกันนะคะ350 บาททับ16นะคะ อันนี้เป็นกระถางขาวนะคะเป็นใบยาวนะคะก้านสั้นใบยาวนะคะสวยมากนะคะ เนี่ยตัวใบนะคะเขาก็จะเป็นแบบทรงหยิกหยักโศกแบบนี้นะคะ สวยเลิศนะคะตัวนี้ต้องตำนะคะ350 บาททับ16จ้านะคะ อ่ะ350 บาททับ17ค่ะ สวยมาก เลิศนะคะ350 บาททับ17นะคะ ตัวนี้นะคะขอราคา450 บาททับ18อันนี้สีดำทำไมแพงกว่าเพื่อนนะคะเพราะว่าใบน้องจะแปลกนะคะคือใบน้องอาจจะ slope ลงเนาะแล้วก็เป็นทรงใบกลมนะคะตัวนี้มีแค่กระถางเดียวนะคะในสวนนะคะทั้งสวนมีแค่นี้แหละมีแค่กระถางเดียวนะคะใครซื้อบอกเลยว่าคุ้มนะคะคุ้มมากอันนี้ โชคดีเหมือนถูกหวยนะคะซื้อกระถางนี้นะคะแปลกนะคะใบแปลกนะคะ450 บาทจ้า ทับ18นะคะตัวนี้ ต่อมา อันนี้นะคะขอ550 บาททับ19นะคะ อันนี้จะเป็นไม้ติดด่างนะคะตัวใบเขาก็จะเป็นทรงใบแข็งๆนะคะ นี่เป็นใบแข็งๆแปลกๆนะคะ ให้ดู นะคะ550 บาททับ19ค่ะ นี่มีเชื้อชมพูนะคะมีเชื้อด่างชมพูนะได้ไปคือคุ้มนะคะตัวนี้ กระถางที่20นะคะ350 บาท ทับ20สวยมากแม่เจ้าโว้ยนะคะ เป็นก้านสั้นนะคะลูกค้าขาไซส์นี้นะคะคือไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะคือน้องจะไม่สามารถโตไปกว่านี้นะคะก็คือฟอร์มเขาก็จะอยู่ประมาณแค่นี้นะคะฟอร์ม compact นะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบต้นไม้แบบใหญ่มากใหญ่อลังการนะคะก็เอาต้นนี้ไปดูแลนะคะ ชื่อก็เพราะนะคะรูปก็งามนามก็เพราะนะคะ ต่อมา อันนี้คือดำเมี่ยมเลยนะคะลูกค้าขา อันนี้ขอ450 บาททับ21นะคะ450 บาททับ21นะคะสีดำๆสวยๆแบบนี้นะคะแบบดำเงาเลยนะคะนี่จึ้งนะคะกระถางนี้จึ้งมากนะคะ450 บาทนะคะ ต่อมา อ่ะ22 ตัวนี้เป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ ขอคนรับตำหนิน้องได้นะคะ มีตำหนิหนึ่งใบแค่นี้นะคะ น้องหนอนกินใบนะ อ่ะ อันนี้นะคะขอแบบราคาแบบจึ้งๆไปเลยนะคะ550 บาทนะคะ ทับ22นะคะ550 บาททับ22จ้า ติดฝักแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สามารถเอาไปเพาะได้นะ อ่ะ ต่อ อันนี้เอาไหม มีตำหนินิดนึง อ่ะ ขอตัวนี้เลยแล้วกัน ตัวนี้ขอราคา 990 บาทนะคะ เป็นต้นใหญ่นะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ ส่งทั้งตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะ ต้นใหญ่นะคะ ใครจะไปโชว์หน้าบ้านนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มนะคะ 990 บาท ทับ 23 นะคะ 990 บาททับ 23 จ้านะคะ คุ้มมาก ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ต่อมา อ่ะ อันนี้ 990 บาท ทับ 24 นะคะ อันนี้เป็นด่างสีพีชนะคะ เป็นต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ คือน้องต้นใหญ่มากให้ดู ก็คือปิดแม่ค้ามิดเลยนะคะ แล้วดูตัวใบด่างน้องคือเลิศมากนะคะ อ่ะ 990 บาททับ 24 จ้านะคะ ต่อมากระถางสุดท้ายนะคะ ปิดที่ตัวนี้เลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นทรงแปลกอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นทรงแบบ เรียกไม่ถูกอะ่ะ เพราะว่าน้องแบบจะ slope ลงก็ไม่ได้ถึงกับ slope ลงนะคะ เป็นใบแบบตรงแบบนี้นะคะ อันนี้ขอแบบ ราคาเป็นแบบจึ้งๆเลย 990 อ่ะ กระถางสุดท้ายนะคะ 990 บาทจ้านะคะ ใครชอบทรงแปลกๆนะคะ ก็เก็บเลยนะคะ เนี่ย ขอเชียร์นะคะ สวยมากๆนะคะไป สำหรับ EP นี้นะคะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ยังไงนะคะ ก็ฝากอุดหนุนสวนของน้าแอนด้วยนะคะ ไม้ของแกก็คือสวยทุกกระถางนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปของแอนด้วยนะสวนบัวหลวงพันไม้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ